ต้องกล้าพูดสิคะเพราะว่าหลักฐานดูสิคะเห็นไหมคะนี่ไงคะ <laughs> คุณพ่อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อนะคะเห็นไหมรูปหล่อไหมคะคุณพ่อเดินได้แล้วค่ะไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วนะคะเห็นไหมคะนี่ไง นะคะคุณพ่อเดินลงมาจากชั้นสามเลยนะคะหล่อมากนะคะหล่อมาก <laughs> หล่อมากเลยค่ะเดินเองได้นะคะตอนนี้เดินเองได้เดินมาทานข้าวนะคะ <laughs> เดินมาทานข้าวนะคะนี่ค่ะจากที่ไม่เคยที่จะเดินลงมาทานข้าวเองนะคะหรือทำอะไรได้เองนะคะต้องมีตัวช่วยคือมีไม้เท้านะคะตอนนี้ก็คือคุณพ่อนะคะเดินลงมานะคะมาเปิดหูเปิดตาเนาะดีกว่าอยู่แต่ข้างบนห้องนะคะชั้นสามตอนนี้เดินลงมานะคะอยู่เป็นเพื่อนลูกอ๋อคุณพ่อเป็นโรคกระดูกทับเส้นค่ะพี่จิวถิงแล้วก็ทำให้คุณพ่อเดินไม่ได้เดินเดินเองไม่ได้จนถึงเกือบสองปีอะค่ะ ค่ะตอนนี้เดินได้แล้วแมวไม่ได้ทานยาเคมีแล้วนะคะไม่ได้ทานยาเคมีแล้วอาการคุณพ่อดีขึ้นตั้งแต่สามกล่องแรกนะคะใครจะว่ายังไงก็ตามแต่คือแมวอ่ะอยู่กับคุณพ่อมาตลอดนะคะแล้วคุณพ่อก็ต้องทานยาเคมีหนึ่งวันอ่ะไม่รู้ว่าต้องทานกี่เม็ดนะคะรวมๆแล้วเกือบยี่สิบแปดเม็ดนะคะแล้วก็ คือยาเคมีบางยาบางตัวค่ะถ้าทานติดต่อกันอ่ะมันจะมีอันตรายต่อตับต่อไตเนาะทีเนี้ยด้วยความที่ แมวเชื่อถือเชื่อมั่น <laughs> คุณพ่อหล่อค่ะ <laughs> แมวเชื่อถือเชื่อมั่นนะคะเชื่อใจในในแบรนด์สินค้านพเก้านะคะในในตัวเจ้าของแบรนด์เองแล้วก็ในพี่น้องบ้านนพเก้านะคะที่ออกมาแบ่งปันผลลัพธ์นะคะศึกษาและเรียนรู้และดีมากเพราะ สมุนไพรนะคะเขาบอกเลยว่า เป็นสมุนไพรออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งทานได้ตลอดชีวิตไม่มีสารตกค้างและทานได้ตั้งแต่เด็กหนึ่งขวบขึ้นไปอะค่ะไม่มีอันตรายใดๆ ใช่ค่ะเป็นกระดูกทับเส้นอ๋อมีอีกโรคนะคะเป็นกระดูกทับเส้นแล้วก็เป็นโรคกระดูกกร่อนค่ะเหมือนเป็นโรคกระดูกกร่อนด้วยนะคะด้วยภาวะ หลายหลายอย่างนะคะและตรวจ และคุณหมอนะคะได้ตรวจพบว่า คุณพ่อนะคะมีพยาธิตืดหมูนะคะที่สมองด้วยนะคะพยาธิตืดหมูที่สมองด้วยก็คือหนึ่งถ้าไม่ทานยาขับก็ต้องผ่าตัดสมองอะค่ะซึ่งแมวก็เลยเลือกวิธีที่จะให้ชามาดูแลคุณพ่อนะคะเพื่อ ไม่อยากให้ผ่าตัดสมองอะค่ะเพราะเราก็กลัวอันตรายเพราะคุณพ่อก็อายุมากแล้วนะคะตั้งแต่ตัดสินใจว่าไม่ได้ผ่านะคะ คุณพ่อแล้วก็ใช้สมุนไพรมาดูแลค่ะคุณพ่อแมวไม่มีอาการที่ ไม่ดีเลยค่ะอาการร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนจนจนเนี่ยค่ะเท่าที่เห็นนะคะยืนยันคาตาเลยค่ะว่าคุณพ่อเดินเองได้จากชั้นสามตึกสามชั้นนะคะเดินลงมาข้างล่างได้นะคะ ทำให้แมวเชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อใจในแบรนด์นพเก้านี้นะคะ